กินดอกบัวงาม น้ำราชธานีอโศก คือแดนโลกแดนบัวบูชา นาครสร้างสรรค์
ที่บวรราชธานีอโศกมีผักพื้นบ้านที่หลากหลายชนิดที่นำมารวมกันปรุงเป็นอาหารเสริมยามเช้าดื่มเพิ่มพลังก่อนไปทำงานค่ะ พี่น้องชาวบ้านราชกำลังตักน้ำผักนะคะเป็นน้ำซุปผักค่ะ น้ำซุปผักนะคะเพราะว่าจะไปวันบวรค่ะเพิ่มพลังซุปผัก เป็นน้ำซุปผักที่ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ้งบุญบูรณกิติทำบริการลูกบ้านนะคะ โอ้อาชอบไหมคะพี่ชอบน้ำผักปั่นไหมคะ
ดีมากเลยค่ะ
ชอบชอบมันมันเป็นยังไงรสชาติอ่ะ
อร่อยมากชอบค่ะ รสชาติมันพอดีไม่หวานค่ะ
อืมเป็นรสธรรมชาติโอ
ใช่ค่ะธรรมชาติหวาน้ผักค่ะ
หวานผักนะคะปิดเรียบร้อยเลยโอ้พอดีเลยผู้ใหญ่ผู้ช่วยมาเดี๋ยวขอถามหน่อยค่ะเจริญธรรมค่ะ ช่วยเล่าหน่อยสิคะว่าทำไมถึงทำโครงการนี้คะน้ำผักซุปผักปั่น
ก็โครงการนี้ ปกติแต่ก่อนที่อยู่อุทยานนะคะ ก็รับผิดชอบอยู่แล้ว ซุปผักรวมกับน้ำธัญพืชนะคะ ทีนี้มามา มาอยู่ในวัดเนี่ยช่วงเนี้ยได้ทำงานที่วัดไม่ได้ออกไปอุทยาน เพราะว่าอุทยานพี่ๆทีมงานเอาอยู่ว่างั้นไอ้ซึ้งบุญช่วยงานวัด ก็เลยท่านสิกมาศดำริค่ะว่าอยากอยากให้ทำซุปผักวันเว้นวัน เพราะว่าสลับกันกับน้ำงาของพี่ทองสุขที่ทำค่ะ ก็เลยนี่แหละค่ะ ก็เก็บผักมาสารพัดผักค่ะยายๆป้าๆก็ช่วยกันเด็ดค่ะค่ะ แล้วก็มาเนี่ยแหละค่ะ ต้มลวกแล้วก็บางทีผู้สูงอายุค่ะฟันไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> บอกว่าค่ะปั่นๆก็ดียายจะได้ดื่มไม่ต้องเคี้ยวผักยากว่างั้นค่ะ ก็เลยมาเป็นเนี่ยค่ะ ก็มีฟักทองแล้วก็ผักหลายอย่างนะคะ ผักหลากหลายบ้านเรา
ตัวอย่างเช่นอะไรคะ
ผักหวานป่า ผักหวานบ้าน ชายา ทั้งพัน พันใบใหญ่ใบเล็กค่ะ ใส่หมดแล้วก็อ่อมแซบ วอเตอร์เคส เอ่อตำลึง ผักปัง ผักกินดี ผักโขม ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ผักแค ใบแคเงี้ยค่ะ ก็ใบมะรุม อ่า ประมาณนี้ค่ะพี่ปะ ก็เครื่องปรุงก็มีเกลือกับพริกไทยแค่นั้นนะคะ
ค่ะ อ๋อเกลือกับพริกไทยรสธรรมชาตินะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าเนี่ยแหละ
ตอนนี้คุณพยาบาลก็มาตัก บริการผู้ป่วยนะคะหม้อนี้เนี่ยเป็น ซุปผักธรรมชาตินะคะรสธรรมชาติจริงๆ เกลือกับพริกไทยเท่านั้นเองนะคะ ดีใจฉันทะยังไงต้องตื่นแต่เช้ามาทำตรงนี้
เออมีใจยินดีที่ว่า พวกเรานี่ครอบครัวใหญ่ แล้วก็สองผักพวกเราก็เยอะค่ะเห็นแล้วออนซอนค่ะออนซอนผักด้วยแล้วก็เช้าเช้าพวกเราจะลุยงานค่ะสายลุยนะคะบ้านราชอย่างเช้านี้ก็จะต้องเกี่ยวข้าวแต่เช้าแล้วก็เกี่ยวงาแต่เช้าเงี้ยค่ะถ้าได้ซุปผักเพิ่มพลังหน่อยนี้ก็ดีค่ะแล้วอย่างคือนึกถึง เอ่อผู้สูงอายุค่ะสวเพราะว่าจะบอกว่าเนี่ยยายเคี้ยวผักยากบางท่านก็บอกว่ายายฟันไม่ค่อยมีบางท่านบอกฟันไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่าปั่นปั่นงี้ก็ดีค่ะยายคือผักที่เราลวกอะไรลวกได้เราก็เอามาปั่นให้ยายทุกอย่างซะยายก็ได้ดื่มผักลวกผักปั่นไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ้งบุญค่ะ ที่เสียสละแรงกายไปเก็บผักหลากหลายมาทำซุปผัก แจกจ่ายให้ลูกบ้านได้ดื่มกันทั่วหน้าค่ะ
ในเช้าวันนี้นะคะ ที่บริเวณเฮือนหยางกินค่ะ ตอนนี้พี่น้องเราหลายคนก็มาตักอาหารที่โต๊ะอาหารนะคะ เช้าวันนี้เป็นวันพิเศษค่ะ มีโรงบุญเล็กๆนะคะ ก็คือที่ มุมนี้คือพินเดโตะนะคะ แม่เดือนแก้วและน้องชิง มาบริการ พินเดโตะนะคะพินเดโตะอ่านี่ค่ะ นี่ค่ะมาเอาตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ พินเดโตะนี้ทำจากถั่วเขียวนะคะ แล้วก็จะมีผักสดแล้วก็มีงาขี้ม่อน น้องชิงมาเรียนวิชาทำพินเดโตะกับป้าพัดค่ะ
ได้แต่อันข้างบน
นี่ค่ะป้าพัดคุณครูที่สอนวิชาทักษะการทำมาหากินให้ศิษย์เก่านะคะ ป้าพัด เหนื่อยไหมคะสอนลูกศิษย์คนนี้
ไม่หรอก ไม่เหนื่อย เพราะว่า
สอนง่าย
สอนง่ายเขาโตพอที่จะรับได้แล้วไง
ค่ะ
ไม่ต้องย้ำย้ำคิดย้ำทำแล้วเขาก็ผ่านงานข้างนอกมาแล้ว
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็พูดอะไรก็ฟังกันง่ายหน่อย แล้วก็เคยเป็น
เป็นศิษย์เก่าสัมมาสิกขาอยู่แล้วเนาะ
อ่าสัมมาศึกษา
ยังไงเขาถึงได้มาขอให้ป้าสอนทำพินเดโตะคะ
อ๋อเป็นอย่างนี้ไปเห็นเขาขายน้ำผักปั่นอยู่ที่สหกรณ์ก็เลยบอกโอ้แค่นี้จะพอกินเหรอว่ามามาป้าจะสอนพินเลโตให้เขาบอกพินเลโตอะไรบอกเธอเป็นลูกศิษย์ป้าได้ยังไงเธอไม่รู้จักพินเลโตคนถ้ารู้จักป้าต้องรู้จักพินเลโต
ก็เลยมาสอนวันนี้เลยนะคะโอ้สุดยอดเลยค่ะ
อ่าอ่า เรียกเขาเข้ามา
อ๋อเรียกมาสอนตั้งใจจะสอนให้เลยนะคะ
ค่ะมาแล้วมาเอาน้ำ
โอ้เนี่ยค่ะ ตอนนี้นักเรียนกำลังมารับบริการ พินเดโตะนะคะ ค่ะ มีน้ำซอสราดนะคะ น้องชินพอได้ลงมือทำแล้วคิดว่ายากไหม ยากไหมลูก
ไม่ยากค่ะ แต่ว่ารายละเอียดจะเยอะนิดหนึ่งค่ะ แต่ว่าไม่ยากเลยสนุกค่ะ เพราะว่ามันทุกอย่างมันทำเองไงคะ แป้งเปิ้งเราไม่ได้ซื้อ มันก็รายละเอียดมันอาจจะเยอะนิดหนึ่งค่ะ แต่ว่าดีรับรองว่าอร่อยแล้วก็ดีหอมมันแน่นอน
มีความประทับใจป้าพัดยังไงบ้างอะที่ชวนมาเรียนวิชาทำพินเนโตะ
ก็รู้สึกขอบคุณคุณครูค่ะ ครูบาอาจารย์ที่เขาแบบเห็นเราลำบาก แล้วเขาก็อยากจะช่วยเหลือเราค่ะ จริงๆ ทั้ง ๆ ที่เขาอายุเยอะแล้วนะคะเขาค่อนข้างจะเป็นวัยรุ่นแล้วตอนเนี้ย
ใช่
เขาก็เหนื่อยแล้ว
<laughs>
เขาอยากวางมือ เขาไม่อยากยุ่งสอนใครแล้ว แต่เขานึกถึงเรา เราเป็นลูกศิษย์ เขาก็อยากให้เรามีวิชา อย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณป้าที่
ค่ะ
ที่ให้วิชา ที่อุตส่าห์แบบว่า เขาเรียกว่ายังไงนะคะ เรียกพลังตัวเองเพื่อมาสอนเรา อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันรายละเอียดมันเยอะค่ะ มันต้องเตรียมของเตรียมอะไรเยอะ
แต่ก็สบายนะคะไม่ไม่ยากจนเกินไปสำหรับนักเรียนศิษย์เก่าสัมมาสิกขา
สบายค่ะ
ซึ่งเคยผ่านกระบวนการทำงานต่างๆมาแล้วนี่ก็เป็นความน่ารักของ ครูรุนะคะ ที่มอบให้กับลูกศิษย์นะคะ เห็นลูกศิษย์ทำมาหากินแล้วก็อยากจะเพิ่มวิชา ในเพื่อที่จะเอาไป ทำมาหากินต่อไปนะคะ
กิจกรรมการแจกพินเดโตะนอกจากจะแบ่งปันความสุขให้กับคนที่ได้มาใช้บริการแล้ว ก็ยังเป็นการที่คุณครูหรือว่าครูท่านหนึ่งได้มอบความสุขให้กับลูกศิษย์ค่ะ ได้บอกสอนวิธีการทำกระบวนการต่างๆครบถ้วน แล้วก็ได้แบ่งปันความสุขให้กับผู้กินด้วย ความสุขที่ได้ทั้งผู้ให้และก็ผู้รับในวันนี้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณหัวใจงามๆของครูครูขวัญรักนะคะ นอกจากจะมีการแจกพินเดโตะแล้ว มุมใกล้ๆกันก็เป็นการแจกน้ำอ้อยค่ะ ซึ่งเป็นอ้อยที่ชาวบ้านราชได้ไปช่วยกันปลูกที่สวนอุทยานในหมู่บ้านกุดระงม ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านราชเรา วันนี้ได้มาช่วยกันล้าง ช่วยกันหีบ แบ่งปันกัน เป็นอ้อยปันสุขค่ะ
ในวันนี้ที่บ้านราชเรามีน้ำอ้อยสดๆจากไร่อุทยาน ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่บ้านกุดระงมมาบริการน้ำอ้อยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ พี่เปิดหน้านิดนึงหน่อยได้ไหมคะ จะเห็นหน้า บอกชื่อด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า ป้าสมบูรณ์อุดมวงศ์ค่ะ จากสันติอโศก <laughs>
แต่ว่าตอนนี้มาอยู่บ้านราช
เพิ่งมาอยู่ได้หนึ่งปีกับสองเดือน <laughs>
ทำไมถึงได้ไปดูแลที่สวนอุทยานบุญนิยมคะ
ก็ตรงนั้น ตรงนั้น อ่า มันไม่มีคนก็เลยไปค่ะ
อ๋อ
ก็เลยไปลงตรงนั้นก่อน
พอได้ผลผลิตอ้อยก็เลย
ก็เลยเอามา เอามาอ่า
แบ่งปันให้กับพี่น้องชาวบ้านราช
แบ่งปันให้พี่น้องดูก่อนนะคะ
เคยอยู่กรุงเทพแล้วมาเป็นชาวสวนที่บ้านราชเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยดีค่ะบรรยากาศดี
เอาค่ะ
อากาศก็ดี อาหารก็ดี ดีหมดเลย <laughs>
ค่ะ ค่ะใครที่คิดถึงป้าสมบูรณ์นะ พี่น้องชาวสันตินะ ตอนนี้ป้าสมบูรณ์สุขภาพดีนะคะ
ค่ะ แข็งแรงก็ตัดหญ้าได้ด้วยนะ
โอ้โห ตัวเล็กแต่แข็งแรงนะคะ ตัดหญ้าได้
ค่ะ ใช้เครื่องฮอนด้านะ <laughs>
ค่ะ โอ้ เก่งมากเลย แถมวันนี้มาบริการน้ำอ้อย
ไปชมสวนได้ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คลิปเล็กสั้นๆนะคะ ให้พี่น้องชาวสันติอโศกได้เห็นกิจกรรมของคุณป้าสมบูรณ์นะคะ ขอบคุณนะคะป้า ค่ะ วันนี้มาดื่มน้ำอ้อยสดๆกันนะคะ ปลูกเองบริการเองค่ะ จากป้าสมบูรณ์นะคะ สดๆบริการกันนะคะ ตอนนี้ คุณหลอดนะคะ พี่หลอดล่ะ คุณหลอดแล้วก็คุณร้อยไทย
น้ำแข็ง
กำลังบริการ อันนี้เป็นน้ำอ้อยสดๆที่ไม่ต้องมีน้ำน้ำแข็งเลยนะคะ ค่ะ เช้านี้ที่บ้านราชเรามีน้ำอ้อยจากสวนอุทยาน มาบริการฟรีค่ะ สวนอุทยานอยู่ที่หมู่บ้านกุดระงมใกล้ๆกับบ้านราชเราเองค่ะ นี่ค่ะ ความสุขของชาวบ้านราชค่ะ ท่านท่านสมณะฟ้าไทยเป็นผู้ดำริในการปลูกอ้อยใช่ไหมคะ ที่ที่อุทยานนี้เป็นปีที่สาม ที่ได้ปลูกอ้อย
พ่อให้แม่ให้บ้านราชเมืองเรื
สัญญาณบทเพลง ให้รู้ว่าได้เวลาที่จะมาทานข้าวร่วมกันแล้วนะคะ ที่หมู่บ้านราชธานีอโศกค่ะ วันนี้วันบวรนะคะ บทเพลงวันบวรก็จบลงไปแล้ว วันนี้พิเศษค่ะ หลังจากที่พวกเราได้ไปทำงานกันที่ทุ่งนาแล้วก็ที่แปลงนางานะคะ ทางทีมเส้นไทยของบ้านราชก็ทำ ขนมจีนข้าวกล้องมาให้พี่น้องเราได้ทานกันนะคะ อ่า เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน อ่า นี่ค่ะ เป็นขนมจีนเส้นข้าวกล้องนะคะ ไร้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น มีน้ำยา แบบอีสานนะคะ น้ำซั่วนะคะ น้ำยาอีสาน และอีกหม้อหนึ่งก็คือน้ำยากะทิค่ะ เป็นน้ำยานะคะ พี่น้องเราที่ไปทำงานมาก็มาตักอาหารกันแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่ไปนั่งรับประทานอาหารในศาลานะคะ ผู้ที่มีกิจที่จะต้องไปทำภารกิจก่อนก็จะมาทานข้าวก่อนค่ะ ผู้คนแต่ละบ้านในชุมชนราชธานีอโศกไม่ต้องเสียเวลาตื่นมาหุงหาอาหารค่ะ เมื่อถึงเวลาก็นำภาชนะมาตักอาหารที่โรงครัวเฮือนหยางกินค่ะ หมู่บ้านของเรามีวัฒนธรรมเป็นครอบครัวใหญ่ มีโรงครัวเดียวนะคะ ถ้าจะพูดไปแล้ว ชาวบ้านราชก็คือกลุ่มคนที่กินข้าวหม้อเดียวกันค่ะ
ไม่ว่า
ในช่วงหน้าฝนที่หมู่บ้านของเรายุงลายเยอะค่ะ จึงมีคนใจดีผลิตน้ำมันตะไคร้หอมเพื่อแบ่งปันกันใช้ในหมู่บ้านค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่หรือพี่จะต้องไป ก็ขอให้น้องพี่มีสุขสันต์
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับน้ำมันตะไคร้หอมนะคะ ซึ่งการทำน้ำมันตะไคร้หอมเนี่ยมันก็จะมีที่มานะคะ ขอย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ก็คือในการประชุม ทีมกสิกรรมทุกฐานงานของบ้านราชนะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งในการสรุปประชุมนะคะ ท่านสิกมาศผาแก้วน่ะท่านก็เล่าว่าชาวสวนกสิกรรมของเรานะคะ ไม่ว่าจะสวนไวพลังหรือว่าสวนสายหมัวหรือแม้แต่สวนในบ้านราชเองอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเจอปัญหากับยุงกัดนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนที่ยุงอ่ะมันจะชุกชุมอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่า ร่มๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ยุงมันก็จะมากัดอย่างเงี้ย ก็จะใช้วิธีป้องกันก็คือใช้น้ำมันงานะคะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของความคิดนะคะ ก็เลยมีความคิดที่จะทำน้ำมันตะไคร้หอมตัวนี้ออกมานะคะ ซึ่งในส่วนของน้ำมันตะไคร้หอมเนี่ยก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ พี่นิดหน่อยน้อมพรฟ้านะคะ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นหัวหน้ากรมควบคุมโรคอยู่ที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญนะคะ ในปีนั้นนะคะ จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยค่ะ ประสบกับปัญหา ประชาชนนะคะ เจอกับปัญหาไข้เลือดออกนะคะ เยอะมากเป็นอันดับหนึ่ง แทบจะเรียกว่าของภาคอีสานเลยก็ได้ พี่นิดหน่อยก็เลยให้โจทย์มาว่าช่วยทำน้ำมันตะไคร้หอมสำหรับให้ประชาชนในการไล่ยุงหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดสูตรตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่ติดตามอาจารย์หมอเขียวไปจัดค่ายอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีนะคะ ทีนี้ที่ค่ายนั้นค่ะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับแมลงมาก ก็เลยทำสูตรน้ำมันตะไคร้หอมนี่แหละค่ะ ก็คือไปแจกชาวค่าย ซึ่งได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะคะ ก็คือสามารถที่จะป้องกัน ยุงมากัดได้ ก็คือเราก็ใช้หลักการง่ายๆ ก็คือใช้น้ำมันตะไคร้หอม แล้วก็พวกเคมีภัณฑ์นะคะ ในส่วนของตะไคร้หอมเนี่ยเขาก็จะมีฤทธิ์ในการป้องกันยุงอยู่แล้วนะคะ ก็จะใช้น้ำมันนะคะ เป็นตัวที่จะสกัดตัวยาที่อยู่ในตะไคร้หอมออกมานะคะ ในส่วนของการสกัดเราก็จะทอดโดยที่ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อที่จะทำการตุ๋นหรือว่าทำการเคี่ยวนะคะ ให้ตัวยาออกมาอย่าใช้ไฟที่มันแรงเกินไปนะคะ ไม่งั้นตะไคร้หอมมันก็จะไหม้ ก่อนเวลานะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เรา ทอดตะไคร้หอมอย่างเงี้ยเราก็จะแยกนะคะ ระหว่างใบกับลำต้นนะคะ เพราะว่ามันจะสุกไม่พร้อมกัน ในส่วนของลำต้นเนี่ยเราก็จะเน้นตัวยาเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของใบอย่างเงี้ยเราก็จะเน้นสกัดเอากลิ่นนะคะ แล้วก็สีเพื่อให้เกิดความสวยงามอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการเช็คว่ามันได้ที่ไหม เราก็ไป ไปดูสีของตะไคร้อะค่ะว่ามันมันสีออกน้ำตาลไหมหรือไม่เราก็ดมกลิ่นดูว่ามันมันมีกลิ่นหอมไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วว่าเวลาที่เราหยิบหยิบตะไคร้ขึ้นมาแล้วเราหักดูอย่างเงี้ยมันกรอบนั่นแสดงว่าก็คือได้ที่แล้วก็ทำการกรองทำการ ทำให้มันสะอาดนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีเศษจากจากพวกฝุ่นพวกอะไรจากตะไคร้หอมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งในส่วนของเคมีภัณฑ์ก็จะมีพิมเสนการบูนเมนทอน แล้วก็ white oil นะคะ ในส่วนพิมเสนการบูนเมนทอนเนี่ยคือหลักๆเขาจะมีความเป็นฤทธิ์เย็นนะคะ เมื่อผสมกับ น้ำมันตะไคร้หอมซึ่งเป็นฤทธิ์ร้อนมันก็จะเป็นฤทธิ์เป็นกลางๆอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยซึ่งในส่วนของยุงลายหรือว่ายุงชนิดต่างๆนะคะเขาจะชอบคนที่ที่มีเลือดร้อนหรือว่าเลือดอุ่นอย่างเงี้ยค่ะพอมาเจอกลิ่นของตะไคร้หอมแล้วก็ความเย็นของเคมีภัณฑ์พิมเสนการบูนเมนทอนอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ยุงเนี่ยคือไม่ไม่เข้ามาใกล้นะคะมันก็จะไปที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในส่วนของตัวยาน้ำมันตะไคร้หอมเนี่ยเราก็จะเพิ่ม white oil เข้ามาด้วยนะคะในส่วนของ white oil เนี่ยเขาก็จะมีสรรพคุณในการบำรุงผิวด้วยนะคะซึ่งน้ำมันตะไคร้หอมเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากพี่น้องนะคะพี่บินตรงก็บริจาคนะคะพวกพิมเสนการบูนเมนทอนมารวมๆเงินก็เกือบหมื่นบาทนะคะในส่วนของพี่นูอย่างเงี้ยค่ะแม่ของน้องกวางตุ้งนะคะก็จะบริจาคเงินให้เราไปซื้อ white oil นะคะในส่วนของตะไคร้หอมนะคะพี่ก๋อยอาบุลาบอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนบริจาคให้เราแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะคะพี่จุ๋มของเราก็เป็นคนที่ทำมาให้ปริ้นมาให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ในส่วนของการติดสลากก็จะมีทั้งเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ที่แวะเวียนมาใต้เฮือนศูนย์ก็คือมาช่วยเรานะคะในส่วนของน้ำมันตะไคร้หอมเนี่ยก็จะแจกชาวชุมชนนะคะก็จะไปมอบให้กับท่านสิกมาศผาแก้วสำหรับไปแจกในชุมชนสำหรับป้องกันยุงนะคะซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะมติของบ้านราชนะคะก็คือไม่พ่นไม่พ่นสารเคมีในการไล่ยุงก็จะเป็นโอกาสดีที่ก็จะได้ใช้น้ำมันตัวนี้ในการไปป้องกันยุงในช่วงนี้ค่ะซึ่งมันก็ปลอดภัยกว่าการพ่นยุงด้วยเคมีนะคะผลิตทั้งหมดนะคะ เอ่อ ประมาณหกร้อยขวดค่ะก็คือเราก็คาดการณ์ว่าชาวชุมชนเรามีประมาณสัก ห้าร้อยหกร้อย คนอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็อยากจะให้ทุกคนได้ได้ ตัวยาตัวนี้ไปใช้ซึ่งมันก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งเป็นตัวยาที่ป้องกันยุงด้วยแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นน้ำมันสกัดร้อนสำหรับใช้ในการทำกัวซาได้ด้วยค่ะ
ไม่ได้หยุดพัฒนาใช่ไหมคะ เรามีพ่อท่านท่านสมณะคอยขัดเกลากิเลสเราเพื่อนฝูงของเราคอย
ตรวจก่อนนะคะตรวจก่อน ลูกลูกผ่านนะคะเดี๋ยวเอาขวดต่อไป
ช่วยเหลือเกื้อกูลเราให้มันเจริญขึ้นเรื่อยๆพัฒนาแน่นอนค่ะ
ขวดต่อไป ไหนมาตรวจก่อนนะคะเดี๋ยว
จิตวิญญาณของเรานี่ต้องพัฒนาขึ้นมาต้องไม่หยุดอยู่เหมือนที่ท่านบอกนะคะ
น้องบัวทำไมรูปไม่สนิท น้องบัวรูปไม่น้องบัวรูปไม่สนิทค่ะ
เมื่อเรามาได้สถานที่ที่ดีแล้ว
รูปใหม่นะคะ
เรามีหิริโอตตัปปจุฬาแล้ว
บัวขา บัวขา
เราก็ต้องต่อบุญต่อบารมี
รูปหน่อยค่ะรูปอ่าให้สนิทนะ
ลดละกิเลสของเรา
ให้สนิทอีกค่ะ
ให้เป็นศูนย์ให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้น
อ่าโอเคถึงจะให้ผ่านนะไม่งั้นไม่ให้ผ่านนะ
สิ่งเหล่านี้แหละค่ะจึงเรียกว่า
ไม่สนิทไม่ให้ผ่านนะ
ชุมชนของชาวอโศกซึ่งพึ่งตนเองได้จนเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้จริงๆ
อ่าทีนี้โอ้น้องกล้วยก็ โหน้องกล้วยมาที่หลังนะเป็นเร็วมากเลยนะเนี่ย อ่าได้แล้วได้แล้วอ่ะน้องบัวอ่ะ
ครับก็มี มีปลาพิเศษ
ถ้าไม่ผ่านไม่
ปลา
ขวดใหม่
ที่พ่อครูเราก็ให้รางวัล
อ่าไหนน้องภูมิมาขวด ไหนขวดอยู่ไหนครับ
ครับทีนี้น่าสังเกตว่าพ่อครูไม่ได้
ไม่ลืมแล้วเหรอ ความจำไม่เสื่อมแล้ว
พูดถึงมากใช่ไหมของเรา แล้วก็พยายามไม่ให้รู้
ก็เสื่อมอ่า
ก็ พูดมากเลยนะ
มั่งแล้วใครจะทำ
เลยบอก
โอ้โหแป๊บเดียวหมดถุงแล้วว่ะ
ใกล้ชิด ตั้งแต่ข่าวแล้วล่ะ
ได้เด็กๆมาช่วยแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่แต่แต่ก็เป็นบันทึก
ก็เด็กๆ
เนียน
ประวัติศาสตร์ไว้
มาช่วยพี่พีมา
ว่าเขาให้รางวัล
ๆเออแล้วทำไมน้องบัวจะมาช่วยพี่บีล่ะคะ
ท่านมาแทนท่านเสียชีวิตไปนานละ
ก็มันสนุก
เออมันสนุก
แต่ท่านเป็นนักต่อสู้เพื่อ
นี่
โอ้โห เอาให้สนิทนะเรียกนะ
อะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงศาสนาท่านถูกจับเข้าคุกเหมือนกันท่าน
นี่
โอ้สุดยอดเลย
อยาก
เลือกใหญ่
ก็
ได้อีก
ให้รางวัล
ยังเดี๋ยวแป๊บนึงตรวจก่อนตรวจก่อน
มูลที่ก็ให้รางวัลมา แล้วก็
ให้ขวดใหม่
ก็สำหรับน้องๆอนุบาลตุ๊กติ้วนะคะที่มาร่วม ทำกิจกรรมฟังธรรมนะคะท้ายศาลาก็ปกติน้องๆก็จะวิ่งเล่นนะคะแต่วันที่ที่ได้นำมาติดสติกเกอร์เนี่ยเด็กๆน้องบัวนะคะก็เริ่มที่น้องบัวเนี่ยก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ขอที่จะช่วย พี่บีติดสติกเกอร์นะคะแล้วก็ปรากฏว่าเด็กๆคนอื่นก็เลยทำตามนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ย บีก็จะแนะนำเขาว่าถ้าติดเนี่ยก็จะแนะนำวิธีการก่อนแล้วก็พอติดเสร็จเนี่ยก็จะต้องเอาผลงานมาตรวจก่อนว่าผ่านคุณภาพไหมติดเป็นอย่างไรถ้าไม่ดีก็ให้แก้ไขซึ่งแต่ละคนเขาก็ยินดีที่จะทำแล้วก็ถ้าบีบีให้แก้ไขเขาก็ไม่งอแงค่ะแล้วก็มีการนับขวดของตัวเองที่ทำได้นะคะแล้วสุดท้ายตอนจบเนี่ย เอ่อพอเด็กๆมารวมตัวกันช่วยเสร็จแต่ละคนก็จะขอไป ฝากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบีมองว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของความที่เขาโลภนะคะแต่ความน่ารักของเขาคือเขานึกถึงพ่อกับแม่เขาที่เขาอยากจะนำสิ่งดีๆเหล่านี้ไปฝากพ่อกับแม่ค่ะก็เลยทำให้เด็กๆแต่ละคนเนี่ยก็จะขอไปแล้วเขาเอาไปเท่าที่เขาใช้นะคะคือมีพ่อก็เอาไปแค่หนึ่งมีแม่ก็ไปอีกหนึ่งก็เป็นสองแค่นั้นตัวเขาไม่เอาเขาบอกเขาเอาแค่นี้พออย่างเด็กๆบางคนเนี่ย เอาไปแล้วซ้ำก็เอามาคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ถือว่าเด็กๆของเรามีความ น่ารักแล้วก็ถูกหล่อหลอมอยู่ในสังคมบ้านวัดโรงเรียนค่ะ
มุมเล็กมุมน้อยของการให้ ช่วยแต่งเติมเสริมพลังความสุขให้กับชุมชน แต่ละชีวิตในบวรราชธานีอโศกมีใจช่วยเหลือเอื้ออาทรแก่กันและกัน นี่คือผลของการปฏิบัติธรรมที่บ่งบอกว่าการปฏิบัติศีลนำสุขมาให้ค่ะ
แดดเรืองแสงล่องแสงคุมลาวับวาม แผ่รังสีนิยามตะวันมิจร อย่าละเริงลงว่าเวลาพันผ่อนจะพาร้อนใจ แดดอ่อนแสงร่องแดงทางอายมีคง อย่าลืมลงเวลาล่วงเลยล้ำไป อย่ามัวเพลินลงว่าเวลานั้นไม่ควรสนใจ คำหนึ่ง จงคิดอย่าเมินน้องแดดออกลองเมืองลำไร น้ำใสควรคิดและพึง สำนึกอยู่จนเห็นในใจจึง ซึ้งในคุณและค่าตะวัน เกาะดินแสงตะวันจะจางลับไหล โปรดจำไว้ควายเรื่องไป พร้อมกัน จึงควรต้องเลี้ยงก่อนอย่านอนลงมัน ไว้แล้ววันจะพา